ครับ ผม Dr. Gon Sukkasem ครับ วันนี้จะมาเคลียร์เรื่องการใช้ RD251 ในการฉีดพ่น นะครับ เพราะว่ามีวิธีการใช้ที่หลากหลาย เดี๋ยวท่านผู้ชมจะไม่เคลียร์นะ ก็มี การใช้หยอดด้วยพ่นด้วย แล้วก็ใส่โดรน แล้วก็ใส่ในน้ำบำรุงน้ำ ก็มีวิธีการที่หลากหลาย เดี๋ยวจะสับสนนะครับ อัตรา 10 ซีซีต่อน้ำ 20 ลิตรนะครับ RD251 สำหรับในการฉีดพ่นนะครับ ต้นฝรั่งต้นนี้นะครับ ไม่กี่เดือนเองนะครับ หงเป่าสือนะครับ มีกิ่งที่ เยอะมากแล้วก็ มีน้ำหนัก เยอะพอสมควร เดี๋ยวเราจะ ให้ทวีพุ่มสวัยตอนนะครับ ตอนแล้วก็ขยายต่อไปนะครับ แต่กิ่งที่เรา มันซ้ำซ้อนกันทำให้ต้นมีน้ำหนัก เราก็ตัดบ้างนะครับ แต่ก็ จะหวงกิ่งไว้ช่วงนี้ จะเอาไว้ ทำพันธุ์ขยายต่อไปเลย อีกหลายล็อกนะครับ อันนี้ก็มีประมาณ300กว่านะครับ มี พื้นที่ที่เหลืออีก 3-4 ล็อก ก็เป็นพันต้นได้นะครับ นี่นะครับ กิ่งที่ไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่เราก็ตัดทิ้งบ้าง ได้ผลมากนะครับ กี่เดือนแล้วเนี่ยเชิด
4-5 เดือนนะครับ
4-5 เดือน
ครับ
อ่ะ เดี๋ยวมายกตัวนี้มานี่ดิ เครื่องอ่ะเครื่อง ช่วยจับไอ นี่นะครับ เครื่องพ่นตัวนี้ก็คือบรรจุน้ำได้เท่าไหร่
20 ลิตรครับ
20 ลิตร พูดดังๆหน่อยเสียงจะได้ชัดเจน
ถังนี้ก็น้ำ20 ลิตรครับ แล้วเราก็จะผสม RD 251 ก็10 cc นะครับ เพื่อฉีดพ่นต้นฝรั่ง
10 ซีซีเราก็ไม่ต้องมีตัววัดตัวตวงอะไรหรอกครับ
แค่ฝาใน
ฝาในได้ ทดสอบแล้วมี8 ซีซี
ครับ
นะ ใส่ไปเลย
แค่หนึ่งฝาใช่ไหมคะ
ใช่
ต่อน้ำ20 ลิตร
ใช่ แค่นี้เอง ช่างเชิด ใส่เยอะได้ไหม
ใช้เยอะ
<laughs> ไม่ไหมแบบ
เยอะ อาจจะทำให้ใบไหม้ได้ครับ
<laughs>
เพราะ <laughs> ได้ลองมา
ช่างเชิดได้ลองมาแล้วตอนแรกช่างเชิดบอกว่าน้ำใสๆน้ำไม่มีอะไรเลยเป็นน้ำ
ครับ ครับ
organic นะครับน้ำอินทรีย์
ครับ
น้ำที่ไม่มี
เพราะ ไอ้ตอน
สารเคมี
นี้ฉีดพ่นเราฉีดเปียกโชกครับแต่ใส่เยอะทำให้ต้นไหม้ใบไหม้
เชื่อแล้วใช่ไหม
ครับ
10 ซีซีต่อน้ำ20 ลิตร
ครับ
ท่านผู้ชมก็จะได้เข้าใจเป็นถังสะพายหลังหรือว่าเป็นถังแบบนี้หรือเป็นเครื่องยนต์กลไกอะไรก็แล้วแต่
10 ซีซี
เราก็คูณเพิ่มปริมาตรเอา ตามสัดส่วนเนาะ
ครับครับ
มีอะไรเพิ่มเติมไหม
แล้วก็ สาธิตการฉีดพ่น
อ้าวสาธิต พ่นแบบไหนอ้าวเครื่องทุมพ่นแบบไหน
ไม่ต้องพายไม่ต้องสะพายไม่ต้องสะพายจับ
ไม่ต้องสะพายก็ได้
ยังไงอะ
สะพายเดิน
เดี๋ยวเปิดตรงนี้เลย วิธีการ ใช้อันนี้เป็นการสาธิตให้เห็นนะครับ ให้เห็น ถึงวิธีการ นะครับ พ่นต้น
พ่นรอบๆโคน
พ่นต้นหมดเลย
แล้วเราก็จะพ่นรอบๆโคนด้วยครับ
พ่นให้ทั่วพ่นหมาดๆเนาะ
ก็จะประมาณนี้วิธีการพ่น
ครับ หลังจากพ่นแล้ว ถามจริงเหอะใช้ ยาฆ่าแมลงหรือเปล่า
ไม่ได้ใช้ครับ
ยาฆ่ากำจัด โรครา
ไม่ได้ใช้ครับ
ใช้ตัวนี้ตัวเดียว
ใช้ RD251 อย่างเดียวตัวเดียวครับ
เห็นไหมครับท่านผู้ชม ความเขียวแล้วก็ไม่มีแมลงมากัดกินเป็นไปแล้วเป็นไปได้ยังไงช่างเชิดคิดว่าเป็นเพราะอะไร
ครับ เพราะสารตัวนี้ช่วย ให้ต้นพืชเขียวแล้วก็ต้านโรคแมลงได้ดีครับ ทำให้ต้นแข็งแรงก็ไม่ค่อยจะมีแมลงเข้ามาใกล้ ถ้าพืชอ่อนแอก็อาจจะมีแมลง มา จับมาอาศัย แต่ในต้นเราแข็งแรงพืชเขียวงาม
นี่แหละ
ครับ
เป็นเหตุผลที่ ท่านผู้ชมต้องการนะครับ เกษตรถ้าไม่ได้ฉีดยาฆ่าแมลง ถ้าไม่ได้ฉีด เขาเรียกว่า ยากำจัดโรคและใช้ผลิตภัณฑ์หลายตัว บางสวน10ตัว
ครับ
30ตัว
ครับ
มันก็เป็นต้นทุนทั้งนั้น
ครับ
นะครับ ถ้าใช้ RD251 ต้นสมบูรณ์แล้ว เราทางดินเราก็ใช้ อะไรบ้าง
ตอนนี้ก็มีการหยอดโคน
หยอดโคน
แล้วครับ แล้วเราก็
ตัวนี้เลย
ครับตัวนี้เลยตัวเดียวกันครับ
ตัวเดียวกัน และ ใส่อะไรอีก
ก็เราก็จะมีแหนแดงครับ ซึ่งเราได้เลี้ยงไว้เพื่อ มาใส่ต้นฝรั่งหรือต้นทุเรียนของเราครับ
เป็นแหนแดงก็เข้าลักษณะปุ๋ยพืชสดและปุ๋ยชีวภาพ
ครับ
ที่ เกิดขึ้นมาเองเขาจะมี สาหร่ายสีเขียวแกนเงิน อยู่ในโพรงของใบแหนแดงนะครับ
ครับ
ใส่ลงไป
ครับ
ไม่เยอะเนาะ
ไม่เยอะครับต้นก็ 4-5 กำมือครับ ใส่รอบๆต้น
ได้ผลเลย
ครับ
เป็นไงบ้างครับเอื้องกับภูมิเห็นต้น ฝรั่งแล้วรู้สึก
อันดับแรกชื่นใจมากค่ะ
แล้วเคยเห็นงามแบบนี้ไหม
ไม่เคย ส่วนมากจะมีแบบเป็นใบเหลือง นะคะ ใบเหลืองแล้วก็ พุ่มไม่ค่อยโตแบบนี้ค่ะ ท่านผู้ชมอาจจะสงสัยว่าในการฉีดพ่นด้วยถังสะพายอย่างเงี้ยต้องฉีดทุกๆกี่วันคะพี่
อันนี้เราก็
อาทิตย์หนึ่งเนาะ
น่าจะอาทิตย์ละครั้งครับ
อาทิตย์
พอดีเนาะ
ครับ
ละหนึ่งครั้ง
แต่ถ้าเกิดแมลงเข้ารบกวน
แล้วก็อาจจะฉีด3 วัน
5 วัน 3 วัน
ครับ
แต่5 วันดีกว่าเนาะ
ครับถ้าพืชเรา ทรงตัวอยู่ขนาดนี้ก็5 วันครั้ง
5 วันโดยประมาณนะคะ
ครับ
เป็นไงบ้างเหม็นหรือเปล่าหลังจากที่พ่น
ไม่มี
ระคายจมูกหรือว่าแสบตาไหม
ไม่มีค่ะ
เนื่องจากเป็น
กลิ่นปกติ
สารธรรมชาติ
ใช่
เป็นสารสกัดจากผึ้งเนาะ
ผลิตภัณฑ์ผึ้ง
ผึ้งก็ดูแลสุขภาพเป็น เผลอๆเป็นอาหารคนด้วยเนาะ
ครับ
นั่นแหละเข้าข่ายที่ปลอดภัยที่สุดนะครับมีการปฏิบัติการ ทำอย่างถูกหลัก วิชาการนะครับ และ มั่นใจได้ว่า เราผลิต ด้วยมาตรฐานนะครับทุกขวดนะครับ แต่ วันนี้เราก็จะแนะนำท่านผู้ชมนะครับ ให้รู้จักใช้ในอัตราที่ถูกต้องนะครับและเรายังมี สิ่งที่ดีข่าวดีมาบอกนะครับ สำหรับลูกค้า2 ปีขึ้นไปนะครับเราจะพิจารณาให้เป็นพิเศษนะครับ ทุกท่านเลยนะครับเราจะมีการ แถม RD251 นะครับอย่างชนิดที่ว่าท่านไม่เคย ได้รับ มาก่อนนะครับเพื่อเป็นการดูแล อย่างแท้จริง ไม่ใช่ว่าใช้ RD251 มาหลายปีแล้วก็ยังคิดราคาเหมือนเดิมไม่มีอะไรเป็นพิเศษเราพิเศษให้ครับติดต่อเข้ามานะครับID Line R เล็ก D เล็กนะครับ2551นะครับ แล้วเราจะคุยกันเรื่องการแถมการ ดูแลลูกค้าดีไหมท่านเชิด
ดีครับ
เขาจะได้ใช้ของถูกเนาะลูกค้าประจำ
ครับครับ
เหมือนสมาชิกเนาะ
เป็นการคืนค่ะคืนกำไรให้กับลูกค้าด้วย
คล้ายๆสมาชิก แต่ถ้ามีการสงสัยหรือจะ ติดต่อ ทางผมไม่ได้ ไม่สะดวกในการแอดไลน์ ติดต่อมาทางเบอร์โทรศัพท์ก็ได้นะครับเดี๋ยวเราจะโอเคน้องมานี่ เดี๋ยวเราจะให้ ทุกท่านเนี่ยบอกเบอร์โทรศัพท์นะครับเพื่อให้ท่าน เลือกนะครับเบอร์ที่ ท่านโทรติดนะครับก็มาคุยกับน้องเขาได้นะครับเริ่มต้นจากท่านเชิดครับ
0958756488 ครับ 0958756488
น้องเอื้อง
เรื่องนะคะ 0831595473 นะคะ
น้องพุ่ม
0831595473 ค่ะ
0949741963 0949741963
0647394822 ค่ะ
ครับเพราะอะไรเราจึงให้ ทีมงาน บอกเบอร์นะครับเพราะว่าเขาไม่มีส่วน ที่จะมาส่งเสริมการขายเขาเป็น ทีมที่ดูแลนะครับดูแล ทุเรียนโดยตรงเนาะ
ครับ
แล้วก็ดูแลฝรั่งดูแลกล้วยนะครับโดยการ หยอดโคนฉีดพ่นแล้วก็มีการ ใส่แหนแดงที่โคน
แน่แดง ครับ
แล้วก็มีการห่อฝรั่งด้วยเนาะ
ใช่ค่ะ
นั่นแหละครับท่านจะได้พบกับสิ่งที่แท้จริงข้อมูลที่แท้จริงนะครับในการทำเกษตรอย่างได้ผล เกษตรที่ดีต้องดินมีชีวิต นะครับโอเคครับ เดี๋ยวมีอะไรเพิ่มเติมเชิญครับ
และที่สำคัญในการดูแลทุกๆขั้นตอนนะคะ ไม่ว่าจะฉีดพ่นหยอดโคนนะคะ เราใช้ตัวนี้นะคะ ท่านผู้ชมคะตัวเดียวเลย RD 2551 นะคะ ถ้าผู้ชมท่านไหนสนใจก็สามารถติดต่อมาได้นะคะ สอบถามรายละเอียดนะคะ หรือจะสั่งซื้อสินค้าเรานะคะ 1 ขวดราคา 700 บาทนะคะ ราคานี้เลย ถ้า 2 ขวดขึ้นไปราคา 600 บาทค่ะ
อ้าวมีอะไรเพิ่มเติมไหม โอเค
แล้วเราก็จะ ไป สาธิตการฉีดทุเรียน
โอเค นะวันนี้ก็มีการสาธิตแทบทุกพืชโอเคครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับผมช่างเชิดและทีมงานมูลนิธิ Dr. Gon Sukkasem นะครับ วันนี้ผมก็จะมาแนะนำวิธีการใช้ RD251 กับถัง สะพายสีนะครับ เป้ตัวนี้ก็น้ำ20 ลิตรนะครับ แล้วก็เราก็จะใส่ RD 10 cc นะครับ
10 ซีซีต่อน้ำ20 ลิตร
20 ลิตรครับ
ฝาบรรจุ ได้8 ซีซี
ฝาตัวนี้ก็ 8 cc นะครับ
เราก็ใช้ฝากว่าๆ แต่ถ้าฝาเขียวนั้น27 ซีซี
วันนี้เราก็จะมาทำการฉีดพ่นกับกล้วยไข่นะครับ กล้วยไข่พันธุ์อะไรครับน้อง
พันธุ์กำแพงเพชรค่ะ
พันธุ์กำแพงเพชรน้อง
ใช่ค่ะ
กล้วยนี้เราปลูกมาประมาณเท่าไหร่ละ
น่าจะประมาณเกือบ1 ปีนะคะใช่ค่ะ
1 ปีเนาะเริ่มให้ลูกแล้วเนาะ
เริ่มให้ลูกแล้วค่ะ
เป็นไงบ้าง
โอ้ลูกออกแบบเต่งตึงมากเลยนะคะเนี่ย
สวยไหม
สวยค่ะ
ครับต้นก็ รู้สึกกล้วยจะแตกหน่อแตกดีเนาะ
ใช่ค่ะ แตกหน่อดีแล้วก็ใบเขียวด้วยค่ะ
นอกจากเราจะฉีดพ่นแล้วเราก็หยอดโคน
หยอดโคนใช่ค่ะ
เนาะ
ใช้วิธีการหยอดโคน
ทุกๆ 5 วันนะ
ทุกๆ15 วันค่ะ ใช่ค่ะ
ครับเดี๋ยวเราก็จะสาธิตการฉีดเลยเนาะครับ
ค่ะ
สาธิตการใส่
ทีมงาน
RD ก่อน
ใส่ไปแล้วครับ
ใส่ไปแล้วโอเค และ ฉีดพ่น
ฉีดพ่น
ฉีดอย่างไร ปรับให้เป็น ละออง เยอะๆปรับให้ฟุ้งนะครับ แล้วพ่นดินด้วยนะ รอบ ทรงพุ่มก็คือรัศมีปลายใบตกที่ไหนก็พ่นไปให้ถึง
ครับโอเค ครับนี่ก็ฉีดพ่นก็จะประมาณนี้เนาะ
ง่ายๆเนาะ
ฉีดรอบๆต้นให้ทั่วต้นแล้วก็รอบๆโคนนะครับ รัศมีของ ราก พืชแต่ละรากแต่ละ ชนิดนะครับ มันก็จะออกมาไกลเราก็ต้องฉีดไกลๆหน่อยก็ได้ ครับนี่คือการฉีดพ่นนะครับ
หาซื้อหา ได้ที่ไหน
RD 2551ของเรานะคะ สามารถโทรมาได้ที่เบอร์นี้นะคะ 083-159-5473 นะคะ 083-159-5473 ค่ะ
0958756488 ครับ ติดต่อสอบถามหรือ พื้นที่ใกล้เคียงต้องการโดรนไปบิน ก็ได้นะครับ ช่างเชิดประจำมูลนิธิดร.กรสุขเกษมนะครับ
เรามีโปรโมชั่นถ้าซื้อ1ขวดเรา บินโดรนฟรีใช่ไหมคะ
บินโดรนฟรี1ครั้งครับ
1 ครั้ง 10ไร่นะคะ
10 ไร่ ครับ
พี่ฝากเบอร์หน่อยค่ะ
นะ
ค่ะ เอค่ะ 0647394822 ค่ะ 0949741963 ค่ะ
ครับ
พื้นพี่เชิดพื้นที่ระวังและใกล้เคียงเนี่ยที่ตรงไหนคะ กำหนดพิกัดให้เขาด้วย
ในเขตอุตรดิตถ์ในอำเภอตรอน
ค่ะ
ได้ครับ โทรติดต่อได้ครับ ครับหลังจากฉีดกล้วยแล้วเราก็จะไปทำการสาธิตพ่นอะไรอีก
ต่อไปเราจะสาธิตการพ่นทุเรียนค่ะ
ทุเรียนเนาะ
ใช่ค่ะ
เพราะที่สวนเราก็มีหลายพืชเนาะ
ใช่ค่ะ มีหลายพืชสวนเลย
ครับ ไปกันครับ
ตามมาเลยค่ะ
เดินมาแถวนี้แล้ว
เรียนนู่นเหรอสวย
เรา
หลัง
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะวันนี้เรามาพร้อมกับทีมงานของดร.กรสุขเกษมนะคะ วันนี้เราจะมาทำการฉีดพ่นด้วย สะพายถังนะคะ ฉีดต้นมะยงชิดนะคะ ให้ท่านผู้ชมได้ดูกัน เรามาดูส่วนผสมในการผสมนะคะ ถังสะพายของเรานี้ประมาณ 20 ลิตรนะคะ เราจะใช้ส่วนผสมฝาในนะคะ8เท่าไหร่นะคะ8 ซีซีใช่ไหมคะ
8 cc ถึง 10 cc
นี่นะคะฝาใน
ตั้งแต่8 ซีซีถึง10 ซีซีต่อน้ำ20 ลิตร ช่วยหน่อย เปิดฝา
แล้วก็ทำการเทใส่ฝาในนะคะท่านผู้ชม แล้วก็เทลงไปผสมที่ถังเลยนะคะ ถังนี้ก็ 20 ลิตรนะคะ โดยการที่เราจะฉีดพ่นนะคะ ไปที่ใบแล้วก็รอบๆโคนต้นนะคะพี่เชิดลองสาธิตให้ท่านผู้ชมดูหน่อยค่ะ
ยงชิดปลูกใหม่
ก็จะประมาณนี้นะคะท่านผู้ชมคะโดยการฉีดพ่นไปที่ใบแล้วก็รอบๆโคนต้นนะคะ
ไม้ผลอย่างอื่นก็ทำวิธีเดียวกัน
ใช่ค่ะทำวิธีเดียวกัน มะพร้าวทุเรียนต้นกล้วยนะคะไม่ว่าจะเป็นพืชอื่นๆฝรั่งอย่างเงี้ยค่ะใช้วิธีเดียวกันได้หมดเลยในการฉีดพ่นด้วยถังนะคะถังสะพาย20 ลิตรนะคะ
มะม่วงก็ดีนะที่สูตร ใบเริ่มดีแล้ว
เพราะเรามี RD 2551นะคะ ตัวช่วย ในการฉีดพ่นนะคะ ท่านผู้ชมท่านไหนสนใจกับผลิตภัณฑ์ของเรานะคะสามารถโทรมาได้ที่เบอร์นี้นะคะ 0831595473 นะคะ 0831595473 ค่ะ
อ้าว
0949741963 ค่ะ ค่ะ 0647394822 ค่ะ
ถ้าเป็นลูกค้ารับด้วยนะ <laughs>
โทรมาเลยค่ะ
โอเคค่ะสำหรับ
เดี๋ยวละ
คลิปมะยงชิดนะคะก็มีเพียงเท่านี้นะคะเดี๋ยวไปดูเราจะไปพ่นอะไรต่อคะ ทุเรียน
มะพร้าว
มะพร้าว
มะพร้าวกับทุเรียน
ทุเรียน
ค่ะเดี๋ยวไปดูต้นไปฉีดพ่นต้นมะพร้าวต่อเลยนะคะ
เพื่อให้เคลียร์วิธีใช้ปะ
ค่ะ เอามาเลยค่ะ
นกอะไรเสียงดังจังเลยเนาะ ตัวเล็กๆ
อย่าเข้าเฟรมด้วย เสียงประกอบฉากบรรยากาศตอนเย็น อันนี้แบบของแท้เลยเรียว
ไปมะพร้าวแล้ว
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับทีมงานมูลนิธิดร.กรนะคะ เราจะมาพ่น สาร RD 2551 กับต้นมะพร้าวน้ำหอมนะคะ ดูวิธีการใส่ของ RD เลยนะคะ
อัตรานะครับ
อัตราประมาณ
อัตราการผสมน้ำเนาะ
ถังนี้20ค่ะ20 ซีซีใช่ไหมคะ
20 ลิตร
20 ลิตร
20 ลิตร
น้ำ20 ลิตร
เราใช้ RD ประมาณแค่10 ซีซีเนาะ
ใช่ค่ะ20 ลิตร ใส่นี้10 ซีซีค่ะ8ถึง10 ซีซีค่ะ ฝาใน
ฝาใน เราตรวจ ปริมาตรแล้ว
ใช่ ใส่แค่1ฝาค่ะ
น้ำใสๆเนาะ